สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดก็ยังพาท่านผู้ชมมารับชมทีมงานของบุญรอดต่อครับ กับบ่อขุมทรัพย์ครับ อ่ะนี่ครับ ขุมทรัพย์นะไปหมดแล้วครับ เหลือแต่ขุมอะไรล่ะ อย่าบอกว่าขุมนรกนะ <laughs> ขุมทรัพย์ไปหมดแล้วครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เอาดินเทอยู่ปากทางนี่ฮะนี่รถหกล้อก็จะวนไปนี่น้องนัดนี่เบียดต้นกล้วยไปเลย ดีนะเป็นต้นกล้วยถ้าเป็นต้นไม้อะโอ้โหสีถลอกแน่อ่ะบรรดาหกล้อก็ทยอยมาแล้วครับที่เทก็อยู่ข้างหน้านี่นะครับที่เห็นกันนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูเจ้าก้านยาวกันเลยฮะนี่ฮะอ้าวตรงนี้ทำไมมีหลุมอีกล่ะหรือว่าชอบสะดือสะดือแบบเขานี่นี่เจาะสะดือหมดแล้วนะครับลูกลังขุมทรัพย์เหลือแต่ดินชั้นล่างนี่ขยายสุดเลยจากคลองเป็นบ่อบ่อที่ยาวครับนี่เมื่อวานนี่หัวหน้าแม็กนี่วานแหเขาให้วานแหครับให้ทีหนึ่งให้เอาปลาไปกินครับปลาดุกผมไม่รู้ว่าปลานี่ตาบอดหรือเปล่าทำไมวานถูกก็ไม่รู้ยังว่าแต่ปลาเลี้ยงวานยังไงก็วานถูกเอาเหยื่อล่อหน่อยหนึ่งก็เอาเอาแหวานเลยอ่ะเสี่ยเต้ยนี่เก็บก้นบ่อได้สวยมากเรียบเลยความลึกก็อยู่เท่านี้นะฮะนี่ให้เห็นแล้วก็คงคิดว่าวันนี้ก็คงน่าจะเสร็จนะฮะกับงานที่นี่มาโดยบังเอิญครับทีแรกว่ามาว่าจะมาขอลูกรังเขาผลสุดท้ายได้งานต่อได้งานงานวิ่งดินต่อฮะสองวันเต็มๆครับกับการเอาขุมทรัพย์ไปฮะโอ้โหหกล้อนี่ยิ้มยิ้มกันแป้นเลยฮะถามว่าได้เที่ยวเยอะไหมวิ่งก็ได้ประมาณคันละสิบกว่าเที่ยวอยู่แหละต่อวันแต่มูลค่าการไปลงนี่อย่าพูดเลยฮะแพงฮะได้เที่ยวละเจ็ดแปดร้อยพากันยิ้มแป้นเลยหกล้อวันละสิบกว่าเที่ยวสองวันเต็มๆครับอ่ะออกตัวแล้วครับหัวหน้านุแปดไหมแปดครับอ่าอ่าอ่าตรงทางขึ้นรู้สึกว่าจะหนืดหน่อยๆฮะ เสร็จอ่านี่ครับจะวนนี่นะฮะ รถเปล่าก็จะมาด้านซ้าย รถหนักก็จะไปทางนี้ฮะ เจ้าของเขาอยากได้ทางแน่นๆ ตรงไหนยุบเทเลย ถ้าไม่ยุบก็ไปเทด้านหน้าเอาฮะนี่ คันเสียเตอร์ไอ้คันน้องนัดนี่จะลำบากหน่อย หน้าใหญ่หัวใหญ่กระจกเยอะ ดีนะต้นยูคายังอ่อนๆอยู่กับต้นกล้วย ก็เลยสบายหน่อย เมื่อกี้น้องนัดนี่ไปแบบค่อยๆคาเลยฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้ก็จะเบียดๆหน่อยนะแต่ยูคามันต้นอ่อนๆอยู่ครับกับใบกล้วยไม่เท่าไหร่ ถ้าเจอต้นใหญ่ๆนี่โอ้โห สีถลอกแน่กระจกนี่ออกหมดแน่นี่ วนเอาครับวิ่งใกล้ๆนี่ฮะวนเอา เหลือประมาณกี่เที่ยวเนี่ยมองดูแล้วก็ น่าอยู่ประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบเที่ยวได้อยู่ฮะ ก็น่าจะเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวจบบอนี้ บุญรอดจะไปไหนต่อเดี๋ยวเราคอยติดตามนะครับ ตราบใดที่ฝนยังไม่ลงหนักๆนี่ ก็คงยังมีงานเรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนลงหนักเมื่อไหร่ก็ คงจะต้องได้จอด หกล้อวันนี้ก็มาครบ องค์ประชุมเหมือนเดิมครับ เจ็ดคันครับเจ็ดคัน มาครบกันเลย งานเข้าก็คือเสี่ยเต้ยครับ ตักไม่ได้หยุดแน่ ระยะทางแค่ร้อยกว่าเมตรรถเจ็ดคัน จะได้ขี้ได้เยี่ยวหรือเปล่า แต่อย่าไปอั้นนะเดี๋ยวจะเป็นโรค อั้นมากๆ วิ่งไปเลยครับทางนี้แหละทางที่ออกไป เจ้าของก็บอกว่ายุบก็เทเลย ได้เที่ยวเหมือนเดิม ได้เงินเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องกลัวว่าเททำทางแล้วจะไม่ได้ตังค์ให้เหมือนเดิมครับ โอ้เสียงฝาท้ายตี ปั้งเลย อ่ะเต็มแล้วครับ อันนี้หัวหน้าวาย ข้างนอกก็มีลงนะ แต่ลงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลือแต่งานวิ่งปากบ่อครับวันนี้ อ้าวอ้าวทำอะไรดินติดฟันเลยติดบุ้งกี นี่ไม้แทะฟันของเสี่ยเต้ย ไปหามาจากไหนไม่รู้ ดีนะ หามาถูกที่ ถ้าไปเอาเสารั้วที่เขาปลูกต้นไม้นี่ยุ่งเลยนะ นี่ปลูกแก้วมังกรอยู่กันไม้นี่กับเสาไม้ เอามานี่เจ้าของเขาหาเลยนะ สงสัยไปหากิ่งไม้แถวไหนมาแน่นอน อ่าอย่าแคะฟันหน่อยครับแคะฟันหน่อยธรรมดาครับ กินข้าวแล้ว ต้องแคะฟันสักหน่อย แคะบุ้งกีดิไม่ได้ฟันแคะบุ้งกี นี่ มันก็ยังนืดๆหน่อยนะแต่มันก็ไปได้พอไปได้อยู่ บักต่อซูโม่นี่หายจ้อยเลยผมให้เอาดินไปเทข้างนอก ยังไม่กลับมาเลยฮะ แสดงว่าอยู่ในนี้หกคัน นี่ ติดเสาธง จะมุดต้นไม้มุดอะไรก็ติดสายไฟหน่อยนะดีที่มันอ่อนถ้าแข็งมานี่โอ้ยงานเข้าเลยหน้ารถบังลุย นี่เอาตุ๊กตาไปไว้ข้างหน้ารถนี่ห้าหกตัวไม่หนักเลย ให้ข้าวมันกินหน่อยนะ บุญรอดบุญรอดก็พูดเซลไป เดี๋ยวมาดูบ้านนี้มาครับ ดูใกล้ๆเลย ทำไมมันดินมันเหนียวไง โซนนี้ขึ้นชื่อว่าบ่อลูกรังนะฮะเอ้ยขึ้นชื่อว่าลูกรังเยอะจริงๆ แต่จะไม่มีที่ขุดแล้วครับ หมดแล้วดูดิ ช่องเล็กช่องน้อยก็เริ่มทำนากันหมดแล้ว ตอนนี้ แถวแถวบ้านบุญรอดนี่เริ่มทำนากันหมดแล้วนะบ่อดินนี่หายากจริงๆฮะ หาได้ก็ติดนาเขาไม่มีทางออก เริ่มหายากครับถ้าใครมีบ่อดินหน้าฝนนี่ โอ้โหคลองเลยนะ คลองเจ้ายุทธภพแห่งการวิ่งดินเลยถ้าใครมีบ่อดินสูงๆนะ หน้าฝนนี่ ของบุญรอดมีอยู่บ่อเดียวนั่นแหละ บ่อวังเวง ไม่รู้จะได้กลับไปตอนไหน คิดว่าคงจะไม่นานหรอกครับได้กลับไปบ่อวังเวงอีก แต่ตอนนี้เอาที่ต่ำๆก่อนที่เสี่ยงกับน้ำท่วมรีบมาขุดก่อนครับ โอ้โหดูราวบันได ที่พักเท้าของเสี่ยเต้ยดิ แหมไทเทด้วยนะ ไทเทเนียมหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ลั่นลั่นเหมือนกันครับลั่นลั่นเหมือนกัน อ่ะขยับหน่อยขยับหน่อย ที่กันครับ กันไม่ให้หกล้อไหลมาเนี่ยฮะต้องทำอย่างนี้ฮะไม่งั้นแหละหกล้อมีสิทธิ์ไหลลงมาได้ เนี่ยแหละผมว่าประมาณเที่ยงเที่ยงก็น่าจะเสร็จแล้ว ครึ่งวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ดูดินเหลือนิดเดียวบางๆเองเอาหน้าดินไปแล้วลูกรังไปแล้วเหลือแต่ดินดานข้างล่างนิดเดียว เสร็จแน่ครึ่งวันนี้ผมว่าน่าจะเสร็จแน่ฮะ เหลือประมาณห้าสิบเซนได้มั้ง ที่ที่ตักออกนี่ อ่ะวันนี้บุญรอดก็ ยังคงพามาติดตามนะติดตามทีมงานบุญรอดกับเจ้าก้านยาวอยู่เหมือนเดิมเช่นเคยครับ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ